เขาเป็นคนมั่งคั่งโดยโภคทรัพย์ ไม่ขาดแคลน ใช้จ่ายเพื่อบำรุงบำเรอกาม แต่เขาไม่มีสติปัญญาที่จะแสวงหาอริยทรัพย์ ส่วนไหนที่เป็นศรัทธาส่วนไหนเป็นศีลเป็นหิริเป็นโอตตัปปะ การฟัง ตั้งอกตั้งใจด้วยความเคารพในธรรม ในสมัยโบราณ ความเคารพเกิดขึ้นอย่าง อุคหะ หัตถคหบดี ชาวเมือง เวสาลีก็ดี ชาวเมืองอารวีก็ดี เดินเมาเหล้าอยู่กลางถนน พอเห็นพระพุทธเจ้าไปถึงได้ยินเสียงกล่าวธรรมก็ส่างเมา ด้วยความเคารพในพระธรรม ศรัทธากล้าเกิดขึ้นส่างเมาในขณะที่กำลังเมา วันนั้นฟังธรรมได้บรรลุธรรม โสดาบัน คนที่ยังไม่เมาไม่สามารถบรรลุได้เพราะว่าไม่มีความศรัทธาไม่มีความเคารพ ในบรรดาหลักธรรมที่จะนำชีวิตไปสู่ ความเจริญถึงความเป็นอริยเจ้าอริยชน อันมีอยู่ห้าอย่าง เริ่มด้วยศรัทธา แล้วก็มีศีล มีสุตะมีจาคะ มีปัญญา ศรัทธาเราได้พูดมามากแล้วว่าคือความเชื่อมั่น มั่นใจในศักยภาพมั่นใจในคำสั่งสอนมั่นใจในความเป็นมนุษย์ที่ เต็ม ศักยภาพของมนุษย์มั่นใจในพระพุทธเจ้ามั่นใจในการกระทำคือกรรมจะให้เกิดผล มั่นใจถึงขนาดนั้นก็ลงมือ เว้นจากการกระทำชั่วเรียกว่าศีล เพราะมั่นใจในคำสั่งสอนว่าการกระทำชั่วนั้นมันทำให้ชีวิตเดือดร้อนตลอดไป ศีลจะเกิดขึ้นมาหลังศรัทธา เมื่อมีความเชื่ออย่างมีเหตุมีผลก็เลยจัดการกับชีวิตของตนเอง ด้วยมือสองข้างของตนเองโดยไม่ได้หวังพึ่งสิ่งใด หลังจากนั้นก็จะมี สุตะ ตัวสุตะคือการสดับรับฟังศึกษา แล้วก็มีจาคะการหัดสละการหัดปล่อยหัดวาง อารมณ์ชั่วร้ายทั้งหลาย ต่อมาก็มาถึงขั้นปัญญาเมื่อสลัดปล่อยวางอารมณ์ชั่วร้ายออกไปความผ่องใสเบิกบาน ของจิตใจก็เกิดขึ้น เมื่อจิตใจผ่องใสเบิกบาน มันก็เป็นที่ตั้งลงแห่งสติแห่งสมาธิแห่งปัญญา เอวังอนาวิลัมหิจิตโตเมื่อจิต ไม่เศร้าหมองจิตผ่องใสเบิกบาน ด้วยอำนาจแห่งการจาคะสละปลดปล่อยพันธนาการแห่งอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งามออกไป โสปัสสติ อาทีนวะอัสสาทนิสรนันติโสปัสสติปรัตถังอัตถังอุปยัตถัง ย่อมมองเห็นสิ่งที่เป็นคุณย่อมมองเห็นสิ่งที่เป็นโทษ ย่อมมองเห็นทางออก ย่อมมองเห็นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสอง เนื่องจากจิต ที่เป็นผลจากจาคะ คือการ สลัดอารมณ์การปล่อยวางอารมณ์ที่ขุ่นมัวอยู่ ก็เลยเกิดปัญญา ในจำนวน5อันนี้เรียกว่าอริยวัตถิธรรม ศรัทธาก็ดีศีลก็ดีจาคะก็ดีปัญญาก็ดี สี่อันนี้ถ้ามันเต็มเปี่ยมขึ้น ชื่อมันก็ถูกเปลี่ยนลงมาจากอริยวัตถิธรรม มาเป็นโสตปฏิยังขธรรม องคุณของผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพานองคุณของพระโสดาบัน ฟังให้ดีนะแต่ก่อนมันมีห้า พอมันมีสมบูรณ์แบบมันเหลือสี่เรียกว่าจัตตาริโสตปฏิยังคานิธรรมา ธรรมอันเป็นองคุณของบุคคลผู้เข้าถึงกระแสแห่งความดับทุกข์กระแสแห่งพระนิพพาน และตัวสุตะนี้ไปไหน เมื่อกี้มาด้วยกันดีๆห้า วันนี้ทำไมเหลือสี่ เมื่อยังไม่ถึงความเป็นโสดาบัน จะต้องมีองคุณห้าประการ โดยเฉพาะตัวสุตะคือการฟัง การสดับตับฟังศึกษาตัวนี้จะเป็นปุ๋ย เป็นน้ำ หล่อเลี้ยงรดราดให้ศรัทธาเพิ่มขึ้น ให้ศีลเพิ่มขึ้น ให้จาคะเพิ่มขึ้น ให้ปัญญารู้แจ้งยิ่งขึ้น เมื่อศรัทธาศีลจาคะปัญญาสมบูรณ์ ตัวสุตะคือตัวปุ๋ย ที่หล่อเลี้ยงคือตัวน้ำที่รดราด ก็หมดหน้าที่ไปเหมือนเราปลูกต้นไม้ตอนแรกๆเรายังต้องรดน้ำเราต้องพรวนดินต้นไม้อ่อนๆกล้าน้อย เมื่อมันเจริญเติบโตเราไม่ต้องรดมันอีกมันก็เลี้ยงตัวของมันเองได้ พอไปถึงระดับโสตปฏิยังคะแล้วก็อวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนจะต้องบรรลุธรรมแน่นอน ในเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นการฟังบ่อยๆด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจก็เหมือนกำลังใส่ปุ๋ย รดน้ำให้แก่ศรัทธาให้แก่ศีลให้แก่จาคะให้แก่ปัญญา บางคนขาดเพียงปุ๋ยบางคนขาดเพียงน้ำ อย่าง อุคหะ หบดี ที่กล่าวมาชาวเมือง เวสาลีมันมีสองคนชื่อเหมือนกันอีกคนหนึ่งอยู่ชาวเมืองอารวี เมาเหล้าอยู่กลางถนน บุญญาบารมีมันไม่มากแล้ว แต่ ยังขาดน้ำขาดปุ๋ยเท่านั้นเองได้ยินเสียงพระพุทธเจ้า พูดขึ้นมาว่าเธอเป็นอะไรเล่า เธอเป็นอะไรหรืออุคหะ เธอจึงไม่รู้สึกเนื้อไม่รู้สึกตัว สติของเธอหายไปไหนสัมปชัญญะหายไปไหนสางเมาทันที นั่งลงกับพื้นความเคารพความเลื่อมใสมันเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง สู้ซ่าไปหมดทั้งตัวพิษสุราเรื้อรังแอลกอฮอลิซึมไม่รู้มันหายไปไหน ฟังธรรมในขณะเมาเมาวันนั้น บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน อันนี้คือมันเกิดมาจากแรงของศรัทธาแรงของศีลของจาคะปัญญาซึ่งได้เติมลงไปด้วยสุตตะ ได้เกิดเพิ่มขึ้น พวกเราก็เหมือนกัน นั่งสมาธิกันมาตั้งแต่ บ่าย 2 โมง ถึงจะเจ็บปวดรวดร้าวจะร้อนอบอ้าวด้วยอากาศก็อดก็ทนพอมาฟัง บางคนนะ บางคนนั่งสมาธิเพียง30 นาที1 ชั่วโมงเลยทุกข์ยากลำบากมาก แต่เวลาฟังธรรมหลายๆชั่วโมงก็ได้ ลืมไปเลยจิต ไปตามกระแสแห่งธรรม เรียกว่าธรรมานุสาลี เล่นไปตามกระแสแห่งธรรมนั้น สามารถนั่งอยู่ได้นานๆจนลืมเจ็บลืมปวดเรียกว่า ได้ อนุโลมิขันติ อนุโลมิขันติคือความอดทนที่อนุโลมคล้อยตามไปคล้อยตามไปต่อมาก็มาถึงปัสสัมภยัง กายสังขารังกายสังขารทั้งหลายเกิดลำงับจนลืมเจ็บลืมปวด นี่พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการฟังธรรมนี้เป็นไปเพื่อความบรรลุธรรมในสมัยพุทธกาลมีมากผู้ที่ฟังธรรมแล้วเข้าใจบรรลุธรรม บางคนในขณะที่แสดงธรรม บรรลุธรรมในขณะที่แสดงธรรมเพราะต้องใช้สมาธิมากเพราะต้องใช้สติมาก ในเวลาทำอย่างอื่นรู้สึกปวดแข้งปวดขารู้สึกลำบากอึดอัดเร่าร้อน แต่เวลาแสดงธรรมอากาศร้อนเหื่อไหลไคหยดไม่มีความรู้สึกเลยลืมไปหมด ปวดแข้งปวดขาหายไปเลยจิตใจมันเพ่งลงไปสู่กระแสแห่งธรรมที่จะแสดงด้วยความเคารพต่อหลักธรรมของพระศาสดา สิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนเพียงแต่จับเขาได้อย่างเดียวลังไหลออกมาเหมือนกระแสแห่งธาราในเวลาแสดงธรรม บรรลุธรรมในเวลาแสดงนั้นนะ ก็มีมันเกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมก็ดี การฟังธรรมก็ดีจึงเป็นไปเพื่อการรู้แจ้งอีกอันหนึ่ง ขอให้เราทั้งหลายได้แสดง ธรรมกันด้วยความเคารพฟังธรรมกันด้วยความเคารพ เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องสมาธิ สมาธิสูตร เรามาถึงขั้นนี้แล้วเราจะต้องทำความเข้าใจให้มากในการประพฤติปฏิบัติ พรหมจรรย์ของเราพรหมจรรย์เบื้องต่ำเราเคยพูดศีลเป็นพรหมจรรย์เบื้องต่ำ สมาธิเป็นพรหมจรรย์กลางๆ ปัญญาเป็นพรหมจรรย์สูงสุดที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ เราแล้วศีลสมาธิปัญญาก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ในส่วนศีลเราก็แยกออกมาดังที่พุทธเจ้าท่านจำแนกให้เห็น คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว เว้นจากการพูดชั่วเว้นจากการกระทำชั่วแล้วก็เว้นจากการเลี้ยงชีวิต ที่มันผิดแล้วก็มาเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง เลี้ยงชีวิตไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นแล้วก็เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์การให้ทาน ทั้งหลายนั้นก็อยู่ในขั้นสัมมาอาชีโว อุโภวิชยะโลเกปฏิปันโนโหติเธอเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อชนะโลกทั้งสอง การให้ทานที่ได้สิ่งของมาโดยชอบไม่เบียดเบียน และเอามาให้ทานผดุงธรรมจรรโลงโลกอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อหล่อเลี้ยงธรรมแก่สังคมสกัดกั้นความชั่วเกื้อกูลแก่ความดีเอื้ออำนวย ให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในโลก เพราะผลแห่งการให้ทานของผู้นั้น นั้นอยู่ในขั้นพรหมจรรย์ พรหมจรรย์อย่างต่ำที่จัดอยู่ในขอบเขตของศีล การจะไปหาทรัพย์สมบัติมาได้ มากินใส่ปากอยากใส่ท้องมาให้ทาน การไปแสวงหาทรัพย์เหล่านั้นถ้าไม่มีศีล มันจะไปหลอกลวงมามันจะไปเข็นไปฆ่าไปลักไปขโมยมา ทีนี้พอมีศีลสัมมาวาจาสัมมากัมมันตา มาโดยชอบโดยการพูดโดยการกระทำแล้วก็เลยได้ทรัพย์เหล่านั้นมากินมาบริโภคมาเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบ พระพุทธเจ้าท่านจำแนกแจกจ่ายขบวนการนี้ไปกว้างไกล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหมือนคนในโลกนี้มีตาอยู่ สามชนิด คนตาบอด คนตาเดียว คนสองตา นี่อยู่ในกลุ่มของพรหมจรรย์เบื้องต้น อยู่ในกลุ่มของศีล คนตาบอดเป็นไฉน ท่านว่าเนี่ยเขาเกิดมาในโลกนี้เป็นคนอดอยากขาดแคลนข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ ทั้งไม่มีสติปัญญา ที่จะหา สิ่งเหล่านี้ได้มาโดยชอบธรรมประการใด เป็นคนขาดแคลนทรัพย์ภายนอกข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ เป็นคนยากจน ซ้ำยังขาดแคลน กัลยาณธรรม ไม่รู้จักแสวงหาคุณธรรม อันเป็นอริยทรัพย์ภายในพวกศรัทธาพวกศีล หิริโอตปะคุณธรรมอันเป็นกุศลเขาไม่รู้จักเขาไม่แสวงหาเลย ถือว่าตาบอดทั้งสองข้าง ทรัพย์ภายนอกก็ไม่ได้ทรัพย์ภายในก็ไม่มีโลกก็ ชอกช้ำธรรมก็สูญเสีย เป็นคนอาภัพนั้นคนตาบอดจนทั้งภายนอกจนทั้งภายใน ภิกษุทั้งหลายคนตาเดียวแขน ใช้จ่ายเพื่อบำรุงบำเรอกาม แต่เขาไม่มีสติปัญญาที่จะแสวงหาอริยทรัพย์ ส่วนไหน บางคนในโลกนี้ เกิดมาเขาจะร่ำรวยอยู่ในกองโภคะหรือเขาจะยากจนข้นแค้น ก็ตาม เขาไม่ ย่อท้อไม่หวั่นไหว ไม่ก้มหัวให้แก่ความชั่วร้ายเพราะการแสวงหาเพื่อดำรงอยู่ เขาแสวงหามาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม เมื่อเขาได้มาแล้วเลี้ยงตนเองอยู่เป็นสุขแล้วเขายังตั้งทักขิณาทานอันสูงส่งอันเกื้อกูลแก่สวรรค์ อันเกื้อกูลแก่เหล่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเขายังแสวงหาทรัพย์ภายใน อันจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีงาม อุโภ วิชยปฏิปันโนโหติปุคโลเป็นบุคคลผู้ปฏิบัติตนเพื่อชนะโลกทั้งสอง โลกนี้เขาก็ชนะ โลกหน้าเขาก็ชนะ เป็นบุคคลผู้ตั้งมั่นในศีลเป็นอยู่ในธรรม นี่ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลนี่ชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมนี่ชื่อว่าเป็นคนสองตา กายสะเพทังปรมรณาสุขติงโลกังอุปชติ แต่กายทำลายขันธ์แล้วก็ไปสู่สุคตินันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโนเพลิดเพลินในเทวโลก เป็นนั้นว่า คนสองตาก็คือคนวันนี้พวกสองตา มาแสวงหาทรัพย์ภายในหาศรัทธาหาศีลหาความอายชั่วกลัวบาป มาสดับรับฟังพหุสุตตะ แล้วก็มาแสวงหาจาคะหาปัญญา จาคะตัวนี้จะแสดงออก ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจ เราเข้าใจว่าจาคะมีเงินมีทองแล้วเอาไปเที่ยวบริจาคตรงโน้นตรงนี้มันน้อยไป นั่งอยู่ตรงนี้แหละเราได้ทาน นั่งอยู่ตรงนี้แหละเราได้บริจาค อารมณ์หงุดหงิดเร่าร้อนขี้เกียจกระวนกระวายเราบริจาค ปริจาโคสลัดออกอย่างยิ่ง สลัดออกอย่างยิ่ง อารมณ์อันใดวุ่นวายในจิตในใจก็สลัดออกไม่ทำตามใจมันรีบสลัดออกสลัดออกสลัดออก เอโสหิอริโยจาโค ยะทิทังสโพปฏิปฏินิสคา เอตังวทามิภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าจาคะ อันประเสริฐ อริโยอันประเสริฐจาโค จาคะอันประเสริฐสูงสุดนี้นะ มีเงินเป็นหมื่นล้านมานั่งสมาธิภาวนามาฝึกฝนอย่างนี้ก็ไม่ได้ เงินแสนล้านซื้อให้ความสงบสู่จิตใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ย จึงมีสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าอะยังสมาธิ อริโยอานามิโส ติ ปัจจตันเยวะญาณังปัสสติ ตัวนี้ดูมันจะเป็นข้อที่สามที่เราสวดกันมา อยากจะให้ทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นสมาธิจริงๆเมื่อเราทำสมาธิให้เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ เป็นสัมมาสมาธิแล้วมันจะมีความรู้ห้าอัน ปัจจตันเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัวอันนี้ไม่ต้องถามใคร ครูบาอาจารย์ที่พูดพร่ำสอนอยู่อย่างนี้จนเหนื่อยเนี่ย แม้จะพูดคำเนี่ย พูดเรื่องที่เรายังไม่เห็นเนี่ย เราเชื่ออยู่แต่มันไม่เชื่อดอก มันเชื่ออยู่แต่มันยังมีส่วนไม่เชื่อเพราะมันยังไม่เห็น แต่ถ้ามันเห็น มันประจักษ์เข้ามันเชื่อของมันเองมันรู้เฉพาะตน มันจะเชื่อครูบาอาจารย์เข้าไปอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่า เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรม โอ้สิ่งที่ท่านพูดจนเราเบื่อเนี่ย มีสติเจริญสมาธิหาประมาทไม่ได้ สมาธินี้ถ้าขาดสติแล้ว ไม่เป็นสมาธิ เป็นมิจฉาสมาธิ เป็นบ้าเป็นบอวิปลงวิปลาสนั่นคือมิจฉาสมาธิ แก้กันไม่ได้นะ แก้กันไม่ได้สมาธินี่อย่าทำด้วยความประมาท ต้องทำด้วยความเคารพทนุถนอมละเอียดอ่อน เมื่อกี้มีคำหนึ่งที่เราสวดกัน ว่า อะยังสมาธิงอะกาปุริโส ปุริสเสวติ ปัจจตันเยวะญาณังปชติสมาธินี้อันคนเลวๆเสพไม่ได้ จะทำเลวๆทำลวกๆไม่ได้ เข้าไม่ถึงถ้าเข้าถึงบ้าไปเลย เพราะทำแบบเร็วๆทำแบบลวกๆทำแบบไม่มีสมาธิทำแบบไม่มีสติสัมปชัญญะ มีสติตั้งไว้ในกาย พูดเป็นภาษาบ้านเราว่าหู้เมื่อ กาย หรือสิว่าเล่า 100% หูเมื่อคิง ย่ำไข่คิงห้อน หูเมื่อคิง คิงก็คือกาย เป็นคำโบราณเกินไป นอนรับแล้วคำบางคิงยังอุ่นๆบ่ทันได้ตายตัวนี้คิงอุ่นๆนะ ขันคิงเย็นจ่อยแปลว่าตาย คือกายเย็นเอามือไปคำดูกายเย็นตาย หูเมื่อคิงหรือหัวจะได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ากายจริงๆนั่นคือลมหายใจ กายนี่แปลว่าหมู่ ผัสสะกายโย กลุ่มแห่งผัสสะเวทนากายโยกลุ่มแห่งเวทนา สิ่งใดที่มันเป็นกลุ่มๆเป็นหมู่ๆเรียกว่ากาย เอาดินเอาน้ำเอาไฟมาลมมารวมกันเป็นกลุ่ม คือลมหายใจเข้าหายใจออก หูเมื่อคิงให้หูมือ เจ้าของหันใจเข้าหันใจออก มันลืมลมเลยมันเป็นบ้างอกแงกแงกมันนั่งสมาธิคือบักโหนงเลยเห็นไหม มันลืมลมหรอมันเป็นบ้างอกแงกแงกกันมาแล้วนะ บ่หูเมื่อคิงนะ ก็อย่าไปถือสาแกเพราะว่า สติสตังแกไม่มีแกก็เป็นไปตามกรรมตามเวร ของสิสั่งกรรมสั่งเวรมาแต่ก่อนมื้อนี้มันเป็นวันพระ วันพระคนโบราณเรียกว่าวันทิพย์ พวกอินเดียเขาเรียกว่าวันทิพย์วันเทวดาวันพวกเทพพวกทิพย์พวกหูทิพย์พวกตาทิพย์มาตรวจโลกท้าวจตุโลกบาลมาตรวจโลก เพราะนั้นวันนี้พวกเทพลงมาพวกทิพย์ลงมา มาดูคนดีมาดูคนชั่ว วันนี้ ฝนมักจะตก ฝนตกวันศีลคือฝนนั้นเป็นตัวแทนเทวดา เทโวไหลหลังคนโบราณมาคือฝนตกลงมาเรียกว่าเทโวไหลหลัง ในภาษาอินเดียก็ว่าสัมมาทารัง สัมมาทารัง ว่าฝนโดยชอบ บางทีก็ว่าสัมมาเทโว ฝนที่ตกมาโดยชอบ ทีนี้ ถ้ามันตกลงมาอยู่ดีๆมันร้อนๆฝนตกลงมาเขาก็ร้องว่า เทโบ เทโบโรหณาจะปราณีเห เทวดาลงมาแล้วเหครับคนอินเดียเขาจะไอ้เทโวนะ เทวดา เพราะนั้นวันฝนตกวันพระฝนตก และในวันพระนี้ ผีบ้ามันจะขึ้นวันพระ เพราะ ในวันเช่นนี้เป็นวันที่คนดีเขาทำดีที่พวกเทพพวกทิพย์เขาเห็น คนที่ไปทำบาปหยาบช้าในวันพระ โดยไม่อายบาป ไม่อายชั่วกลัวบาปไม่เกรงพวกเทวดาฟ้าดินเขาก็เห็น วันพระจะเป็นวันที่ถูกลงโทษหนัก บางทีคนดีๆไปทำบุญทำกุศล แต่พวกคนชั่วหัวเราะเยาะในวันพระว่าพวกบ้า ไม่มีเรื่องมีราวอะไรไม่ได้ทำอะไรหาบข้าวหาบของไปวัดไปวาไปเลี้ยงพระสมณะภิกษุหัวโล้นๆเขาหัวเราะบอกคนโง่ บาปชนิดนั้นย้อน พอตายไปตกนรกหมกไหม้มาเกิดเป็นมนุษย์กรรมเบาบางแต่ถึงวันพระกรรมนั้นยังตามให้ผลเป็นบ้าในวันพระ ผีหลอกผีเพศมักสิหลอกในวันพระ เพราะกรรมมันนั้นยังให้ผลอยู่ในวันเช่นนี้เป็นวันที่เขาเห็นวันที่ควรเว้นบาปแต่ตนเองกับทำบาป เนื้อผีบาป พอมันไก่วันศีลเดี๋ยวพ่อหันว่าสันมันสีผิดปกติเลยได้พูดนั้นว่าสัน คนเรามักจะพูดกันอยู่บ่อยๆถ้าคนไหนไม่ค่อยจะเต็มเต็งนะว่ามันเล่าลายบาปใหม่มันไก่วันศีลเดี๋ยวพ่อจะคำเหอะว่าสัน บางทีเอาผีบ้าเนี่ยเป็นปฏิทินเลย เห็นมันแปลกๆมันเฮ็ดบทถือเอ๊ะมันจะคำละนองมาเนี่ยมันคือสีแปลกๆเนาะคนนี้เนาะ เอาผีบ้าเป็นปฏิทินเนี่ยคนโบราณ นี่ก็เหมือนกัน ยิ่งมาเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยเอา สติเป็นใหญ่เลยสตามีสติ มันคนละคนกันนะเหมือนในหลวงกับนายกรัฐมนตรีนะ นายกรัฐมนตรีต้องทำงานควบคุมพวกคณะรัฐมนตรีการบริหารตุลาการนิติบัญญัติอะไรต้องดูแล ในหลวงท่านก็ไปนั่งเป็นประธานจ้ะมีอะไรท่านก็ดูนะ สมาธิเนี่ย เป็นหลัก สติเป็นใหญ่จึงบอกว่าเธอจงเป็นผู้มีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิหาประมาณไม่ได้เธอ มานั่งตรงนี้อย่าไปหวังอะไรมากหวังเอาสมาธิหวังเอาสติมากๆสติสัมปชัญญะมากๆสมาธิดีเอง แต่ถ้าให้สมาธินำหน้าสติดิ่งถึงเวลาดิ่งเข้าไปก็ สงบเป็นหัวต่อไปเลย เวลาออกมาแล้วก็ล่องลอยไปตามสภาพแห่งธรรมุทัศน์ คือสิ่งที่มาปรากฏในจิต จิตที่ขาดสติขาดสัมปชัญญะก็หลงไปเลย บางทีก็หลงว่าตนเองดีตนเองรู้อะไรต่ออะไรบางทีมันไปเลย สิ่งที่ไม่ควรพูดมันก็พูดสิ่งที่ไม่ควรทำมันก็ทำ มีสติอยู่ในกายการหายใจเข้าการหายใจออกนี่จะเหมือนกับเราจะไป ปิดมะพร้าวไปเด็ดเอามะพร้าวลงมาเนี่ย เราไป ปิดทีละลูกทีละลูกมันลำบาก เอามาทั้งพวงเลย ไปตัดเอาแซงไงมันผลมา ถ้าเราอยากจะรู้กายเพียงแต่รู้ลมหายใจอย่างเดียวจะรู้หมดทั้งกาย จะรู้หมดทั้งกาย ทีนี้เวท